ว่า
คิวเห็นพ่อ ไหน กลัวไม่เท่าไหร่นะบิวตี้เนี่ย พ่อโอ้ ทำอย่างนี้หมูได้ไง
จากมาอยู่แม่แม่มาเพราะว่ามันเพิ่ง หันหน้ามาดูที่ ขายอะไรเนี่ย วิดีโอใช่ไหมโอ้ ยิ้มก็นึกว่าจะถ่ายรูป
เออ ตัวเจ๋ง ตัวแซ่บ
หมูกระทะเด้อ กินหมูกระทะน้ำกันเด้อ
ใช่อยู่ มันยังแข็ง
เป็นเนื้อปลาแบบนี้ เดี๋ยวพี่มึงก็บอกปลาครับ
ป้าเพื่อนมา
แต่จะมาใส่กับตอนมะนาว
ใช้ได้อยู่นะ
นี่มันซุกบนก็ใส่ จากขาวๆกลายเป็นเหลือง
น้ำตอนนั้นมันเป็น
โอ้น้ำสีเหลือง ไม่นี่ไงพวกใส่ในปลาใส่หมูมันเลย
ไม่ถูกแล้ว
เป็นยังไงไข่เป็นไงไหนลองดูดิ
อร่อยนะ
ฮะ
เหมือนไข่ไก่อ่ะ
โอ้ไข่นกกระทามันสุดยอดแล้วแต่ว่าไข่เลี้ยงมันบ่เท่าไรบ่ค่อยคักบ่คือไข่ธรรมชาติ ตามจริงกินไข่มันต้องกิน สุดท้ายไม่ไม่กินไข่ปุ๊บอิ่มปั๊บเลยไข่
ไอ้โน่ทา
อุ้ย เราไม่ได้กินเนื้อ <laughs> รูดหรือเปล่านี่นะถือดิเอา